ฮัลโหล สวัสดีครับทุกๆคน Liebe Grüße aus Bangkok วันนี้นะครับตอนเช้าเลยกูอ่านข่าว แล้วก็มีข่าวที่คิดว่าน่าสนใจ อยากจะเอามาเขาเรียกว่าอะไร เอามาแบ่งปันกับพวกเราทุกคนนะครับ เป็นข่าวที่ดีมากเลยครับครูอ่านข่าว เนื่องจากครูเป็นแฟนนะครับของ Bundespräsident Steinmeier นะครับของประธานาธิบดีเยอรมันนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ลงโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับการมอบ Orden นะครับ ก็คือไอ Orden ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนึกไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านึกออกเดี๋ยวจะพูดไประหว่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการเป็นพิธีมอบ Orden นะพิธีการมอบก็เรียกว่า die Verleihung นะกระทำเมื่อไหร่นะครับ ก็คือทำเมื่อวันที่ am siebzehnten April เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เมื่อวันซืนหรือเมื่อวานนี้แหละเนาะ also ที่ไหนเขาเรียกว่า im Schloss Bellevue นะครับที่ Schloss Bellevue in Berlin นั่นเองนะครับ มอบให้ใครก็มอบให้กับบุคคลคนหนึ่งนะครับ ซึ่งโอ้โหมีคุณประโยชน์ต่อประเทศเยอรมันเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมาอย่างยาวนานนะครับ Wie lange ก็ sechzehn Jahre นานถึง สิบหก ปี เป็นใครเสียไม่ได้นั่นก็คือ Frau Angela Merkel นั่นเองนะครับหรือว่า Doktor Angela Merkel นั่นเองนะครับ ก็ในพิธีนี้นะก็จะมีคำศัพท์ที่ครูอยากจะสอนพวกเรานะครับ เนื่องจากว่าท่านประธานาธิบดีนะ Bundespräsident นะครับ Steinmeier ได้กล่าวชื่นชมนะครับ ภารกิจที่ ehemalige Bundeskanzlerin หรือว่า นายกรัฐมนตรีนะครับครั้งหนึ่งของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะครับ Frau Merkel ได้ทำคุณประโยชน์เอาไว้ตั้ง สิบหก ปีนะครับ sechzehn Jahre lang นะครับ ด้วย สามคำซึ่งสุดยอดมากเลย สามคำนี้สั้นๆ แต่ได้ใจความมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน คำที่หนึ่งเลยนะครับที่ท่านประธานาธิบดีกล่าวชื่นชมก็คือบอกว่าบุคคลเนี้ยหรือว่า Frau Angela Merkel ได้ทำงานด้วยคำสามคำนี้มาตลอดระยะเวลา สิบหก ปี นั่นก็คือคำที่หนึ่งก็คือคำว่า Ehrgeiz Ehrgeiz เป็นคำนามเพศชายด้วยซ้ำนะครับ der Ehrgeiz E H R G E I Z ลงท้ายด้วยตัว Z ด้วยนะครับ ออกเสียงว่า Ehrgeiz Ehrgeiz ความหมายก็คือคำว่าอืม Ehrgeiz ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกกันไหมครับ Ehrgeiz der Ehrgeiz ตรงกับภาษาอังกฤษคือ ambition นั่นก็คือความทะเยอทะยานนั่นเองครับ เป็นการกระเอ่อเป็นการทำงานด้วยความทะเยอทะยาน mit Ehrgeiz gearbeitet นั่นเองตลอดระยะเวลา สิบหก ปีนะครับคำที่สอง คำที่สองท่านประธานาธิบดีชไตน์ไมเยอร์ก็กล่าวชื่นชมนะครับ บอกว่า ทำงานมา sechzehn Jahre lang นะครับ ด้วยคำที่สองนั่นก็คือคำว่า Klugheit ทีนี้เป็นคำนามเพศหญิงครับ die Klugheit มาเต็มๆเลยคำนามเพศชาย der Ehrgeiz ก็มาคำนามเพศหญิงก็มา die Klugheit นะครับ klug ปกติเราจะรู้จักกันอยู่แล้วแปลว่าฉลาดถูกไหมครับ อย่างเช่นบอกว่า du bist klug er oder sie ist klug ครับเธอฉลาดเขาหรือว่าหล่อนเป็นคนฉลาดเราก็จะพูดกันอย่างนี้เป็น adjective แต่คำนามของคำว่า ความฉลาดหรือว่าสติปัญญาที่แหลมคมนะครับ นั่นก็คือว่า die Klugheit die Klugheit นั่นเอง ทบทวนคำที่หนึ่ง der Ehrgeiz ก็คือ ambition ก็คือความทะเยอทะยานคำที่สองก็คือ die Klugheit นั่นก็คือความฉลาดนั่นเองนะครับเป็นนายกที่มีความฉลาดทำงานรับใช้ประเทศมาตั้ง สิบหก ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำที่ สาม คือคำว่าอะไร ครับผมแน่นอนครับคำที่สามครับก็มาเสริมคำที่ หนึ่ง กับคำที่ สอง นั่นเองคำที่ หนึ่ง Ehrgeiz ambition หรือว่าความทะเยอทะยานคำที่ สอง Klugheit ทำงานด้วยสติปัญญาแหลมคมความฉลาดชาญฉลาดนั่นเอง และสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นเองก็คือคำที่สามนะครับ ที่โดนกล่าวชื่นชมเอาไว้ นั่นก็คือคำว่า นึกออกไหม พวกเราลองคิดกันสิคำว่าอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกคำที่ สาม ก็คือคำว่า passion passion นั่นเองคือทำด้วยความชอบทำด้วยความชอบอย่างรุนแรงนะครับ ความหลงใหลนะครับ ในเรื่องของ politics ในเรื่องของการเมืองในการบริหารประเทศนั่นเองคำว่า passion เป็นคำภาษาอังกฤษ ส่วนภาษา Deutsch เป็นคำนามเพศหญิง คือคำว่า die Leidenschaft die Leidenschaft พูดแล้วขนลุก die Leidenschaft นะครับ ถ้าคนเราทุกคนทำอะไรด้วยความ mit Leidenschaft ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนั่นเองนะครับ สรุปว่า สามคำเลยนะครับ ปังมากเลยก็เลยอยากจะเอามาฝากพวกเราสำหรับคนที่เรียนภาษา Deutsch นั่นก็คือคำว่า die Leidenschaft ก็คือการทำงานด้วยความที่มี passion ความชอบความหลงใหลในการทำงานนั่นเองนะโดยเฉพาะในเรื่องของ die Politik นะครับในเรื่องการเมืองนั่นเองนะครับสรุปกันง่ายๆนะครับมี สามคำ der Ehrgeiz ก็คือความทะเยอทะยาน die Klugheit ความชาญฉลาด สติปัญญาไหวพริบนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายก็คือคำว่า um, die Leidenschaft ก็คือ passion นั่นเองนะครับ ครับผมคำถามที่ทิ้งเอาไว้นะครับ ตอนแรกจริงๆก็คือนึกไม่ออกนะว่าแปลว่าอะไร Der Orden นะครับ Orden เป็นพิธีมอบนะครับ ก็จะพูดว่า die Ordensverleihung นะครับ พิธีมอบ Orden ภาษาไทยก็คือพิธีมอบเครื่องราชนั่นเอง ซึ่งเป็นเครื่องราชลำดับสูงที่สุดนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับ ซึ่งเราอังเกลาแมร์เคลก็ได้รับจากท่านประธานาธิบดีนะครับ คนปัจจุบันก็คือท่านสไตน์ไมเออร์นะครับ เป็นบุคคลที่ สาม เท่านั้นนะครับของ Bundesrepublik Deutschland ที่ได้รับเครื่องราช ได้รับที่สูงที่สุดนะครับ เป็นกรณีพิเศษเช่นนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะติดตามนะครับ ท่านสไตน์ไมเออร์มีภารกิจอะไรบ้างก็ตามกันได้ที่ Facebook นั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน Auf Wiedersehen, tschüss.